ก็กลายเป็นที่ฮือฮาแตกตื่นสำหรับแฟนๆ ที่เฝ้าติดตามคู่รักสุดฮอต คู่รักต่างอาชีพ นักแสดงสาวสวย เบลล่าราณีแคมเปญ และนักธุรกิจหนุ่ม วิลชวิณ เจียรวนนท์ที่ตอนนี้คุณวิลก็คลั่งรักแฟนสาวสุดๆค่ะ เพราะเขารับงานคู่กับแม่นายแล้ว ที่แอดก็แอบคิดว่าวันแรกๆของงานคอนเสิร์ตก็แอบเขินแล้วนะคะ ที่ปามีแซวเบลล่า
เดี๋ยวสารภาพมาสิเป็นคนคิดสีชุดหรือเปล่า
โอ้ เดี๋ยว เห็นตอนนี้หัวใจสีชมพูค่ะ ชื่อเพลงอะไรนะคะฟังไม่ถนัดค่ะ
ก็มันรักค่ะ
อืม
และวันสุดท้ายของงานก็ทำเอาแฟนๆบางคนถึงกับเขินกรี๊ดคอแตกกันได้เลย ที่ล่าสุดเมื่อค่ำวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ ที่ในงานคอนเสิร์ตปามี่ทำบุญหวังผลได้นางเอกสาวเบลล่าเป็นแขกรับเชิญ โดยเป็นซีนที่ปามี่ร้องเพลงซ่อนกลิ่น และภาพก็ฉายไปที่เบลล่าเล่นแบบ one take ที่วันนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาในคอนเสิร์ตมากค่ะ เพราะคุณแฟนของเบลล่าวิลชวิณเขามาแสดงด้วย ณจุดนี้ใครไม่กรี๊ดแอดขอกรี๊ดก่อนนะคะ ใจฟูมากๆ เห็นแล้วปลื้มปิ่มที่ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของเขาสองคน และแอดก็แอบสังเกต แม่นายก็น่าจะเก็บอาการสุดๆ พยายามจะเล่นซีนร้องไห้ แบบข้างในก็น่าจะเขินคุณแฟนแน่ๆค่ะ ที่พอจบเพลง ปามี่ก็หันไปแซวเบลล่าทันที
เมื่อสักครู่คุณได้ดูเขาแสดงละครแบบสดๆเลยนะคะแบบ one take นะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แล้วก็มีแขกรับเชิญมาให้พี่มี่เป็นพิเศษวันนี้ด้วย
นี่ตกใจมาก นี่ตกใจมากค่ะ
คือกลัวเดี๋ยวมันจะแบบ
เออกระเนิดเหรอคะ
คนเห็น spoil ของเมื่อวานไปแล้ว แล้วก็จะแบบไม่เซอร์ไพรส์ไม่ตื่นเต้นก็เลยวันนี้
อันนี้งานเปิดตัวเหรอคะเนี่ย
ไม่ค่ะเรียกว่า งานเดบิวต์
เดี๋ยวพี่มี่คะ พี่มี่ทำบุญจนได้เห็นผลตรงนี้เลยนะคะเนี่ย
เพื่อมิตรรักแห่งพี่มี่ค่ะ
เมื่อกี้ จริงเหรอคะเพื่อมิตรรักเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเขานั่งอยู่ตรงไหนหรือเปล่าคะออกจากตรงนี้มาหรือยังคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อย่าบอกนะว่าจะเดินมาหน้าเวทีด้วย
ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่คอย support กันและกันจริงๆ เบลล่ามีงานแสดงคอนเสิร์ต2วันติด วันแรกคุณวิลก็ตามมาให้กำลังใจโดยการเป็นผู้ชม วันที่2ก็มาร่วมแสดงกับคุณแฟนด้วย
เนี่ย ว้าวถ่ายลงได้แล้วนี่ใช่ไหม ถ่ายลงได้แล้วนี่อ่ะปะปาด้วย
มาดูเมื่อวานแล้ววัน
มาดูเมื่อวานวันนี้ดูคือตลาด
เมื่อวานเราไม่ได้ออกใช่ป่ะเมื่อวานแค่นั่ง
แกมาเปิด เอวิสเก่งมากอ่ะ เปลี่ยนแบบโหดมาก
อืม
อะไรนี่กดอัดหรือยัง
กดอยู่
กดอัดแล้วใช่ไหม
กดอยู่